สวัสดีครับ ผมพิลาฮานะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกับเรื่องของเล่น Marvel Legends กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ขอคุยกับตัวละครใหม่นะครับ ที่ไม่ฮิตเลยนะครับของ Marvel Legends นะครับ เป็นตัวที่ออกมาครั้งแรกของตัวละ character นี้นะครับ คือข้างหน้าผมนะครับ Jocasta นะครับ Jocasta เป็นใคร เดี๋ยวเราค่อยๆมาทำความรู้จักเธอไปด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวดูกล่องก่อนนะด้านล่างเป็นรูปของเธอ โอเค ที่เราดูกันเนี่ยเราก็คงจะเห็นว่าลักษณะของเธอเนี่ยเป็นลักษณะของจักรกลนะครับ ดังนั้นผมจะอธิบายแล้วกันว่า Jocasta คือใคร Jocasta เนี่ยเป็น ร่างหนึ่งที่เป็นปัญญาประดิษฐ์ ถ้าพูดถึงปัญญาประดิษฐ์เนี่ยใน Marvel Comic เนี่ยปัญญาประดิษฐ์ที่โด่งดังที่สุดเนี่ยก็คือ ตัวละคร ตัวนี้นะครับผม Ultron นะครับ Ultron ใน comic เนี่ยเขาก็เป็นสิ่งปัญญาประดิษฐ์ที่ถูกสร้างโดยแฮงค์พีมนะครับ ไม่ได้เหมือนในMCU ที่เป็นโทนี่สตาร์คเป็นคนสร้างเขาขึ้นมา ตัวนี้ก็เป็น Ultron นะครับที่เป็นMarvel Select นะครับ ก็สวยดีตัวใหญ่สมส่วน แต่จุดขยับมันจะสู้ML ไม่ค่อยได้นะครับ ใน ML เนี่ยก็จะออกมาเป็นสีด้านนะครับ ตัวประมาณนี้ ซึ่งอันนี้คุณแม่แกโด่งดังมากนะครับ แต่ตัวเล็กนะครับ เป็นกองทัพอัลตรอนนะครับ ก่อนที่จะมีของจีนออกมามากมาย โอเค ถึงตรงนี้เดี๋ยวผมกลับไปที่ Jocasta ต่อ โอเค อัลตรอนเนี่ยหลังจากที่ ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาก็ มีความคิดประหลาดๆนะครับตามปัญญาประดิษฐ์เนี่ยแล้วก็มัน มุ่งไปสู่การที่เป็นตัวร้ายตัวหนึ่งของML นะครับ ของ Marvel Comic นะครับ จนใน Marvel Cinematic เนี่ยใน Avengers ภาค 2 เนี่ยตัว นี้ก็ออกมานะครับเป็น Ultron ที่ เป็นตัวร้ายหลักของ Avengers ภาค 2 นะครับ ก่อนที่ Marvel Legends จะหักหลังนะครับ จากบัฟมากลายเป็นตัวขายเดี่ยวแพ็คนะครับแพ็ค10 ปีนะครับ จาก ราคา 2,000 ก็เหลือ 800 นะครับ อันนี้เล่ากันให้เป็นประวัติแล้วกัน โอเค กลับมาที่เรื่อง comic ที่ตรงๆนะครับ ก็คือตัวนี้ Ultron เนี่ยก็พยายามที่จะ อัปเกรดตัวเองขึ้นตลอดเวลานะครับ หลังจากที่อัปเกรดมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่ทุกครั้งในการอัปเกรดก็จะเรียกตัวเองว่าเป็นอันตรอน1อันตรอน2รูปลักษณ์แบบนี้ประมาณนี้จะเป็นประมาณอันตรอน5หรืออันตรอน6นะครับ แต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ยอันตรอนเนี่ย นึกอยากสร้างคู่รักขึ้นมานะครับ ในเวอร์ชันที่เป็นชื่อว่าอันตรอน8 Jocasta ก็เลยถูกสร้างขึ้น โดยมี character ของ เจเน็ตแวนไดส์นะครับ หรือภรรยาของแฮงค์พริมเนี่ย ซึ่งเป็น Wasp ใน comic นะครับ ก็เลยออกมาเป็น Jocasta นะครับ ตัว Jocasta เนี่ยอยู่ ระดับหนึ่งไม่ดังแล้วก็อยู่ไม่นาน เพราะว่าด้วยสำนึกที่จิตของเขาเนี่ยมองว่าเขาไม่อยากเป็นตัวเธอไม่อยากเป็นตัวร้าย ดังนั้นเธอก็จึงขัดขวางและก็ไม่ได้ร่วมมือไปกับ Ultron ในการที่จะทำ ภารกิจต่างๆ เท่าไหร่นักนะครับ จนถึงสุดท้ายเนี่ย เธอเลือกที่จะทำลายตัวเอง แล้วก็ตายไปนะครับ นี่คือประวัติของ Jocasta นะครับ ส่วนมาตัว figure นะครับ วันนี้คุยประวัติแล้วเพราะว่า เธอไม่ค่อยมีบท ตืบ ก็สวยดีสีเงินเงินนะครับ มีมือเปลี่ยนมาคู่หนึ่ง character นี่เป็น character แรกที่ออกมานะครับผิดกับตัว Ultron ที่อาจจะ ที่จริงผม Ultron มันก็มี ML หลายแบบนะ ผมก็ มีเก่าๆกับฮัสโบ โอเค งั้นเดี๋ยวดูที่ Jocasta ก่อน ก็สวยดีนะครับ หน้าตา ก็จากก้นนั่นแหละ จุดขยับตามมาตรฐาน ก้มเสยเงยชิดปกตินะครับ ถามว่าน่ามีไหม ผมให้ ประมาณ 7แล้วกัน ก็น่ามีไหมเพราะว่ามันไม่เคยเป็น character ที่ไม่เคยมีมานะครับ ลองสะสมดูแล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ